สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในที่สุดลูกทุเรียนลูกนี้ก็ได้ทั้งหมดอายุก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันแล้ว เมื่อเรามาดูตามเปลือกของเขาและก็สภาพของขั้วของเขาก็คิดว่าน่าจะทำการทดลองลง ตัดลงไปบ่ม สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าอายุเขาถึงแล้วหนึ่งละสองช่วงนี้ที่จังหวัดบึงกาฬนี่พายุเข้าฝนตกต่อเนื่องมาจะว่าไปแล้วก็ทั้งเดือนมิถุนายนเลยตกตอนกลางคืนตลอดเวลาทีนี้มันก็จะทำให้เรื่องของการสุกของทุเรียนนั้นล่าช้าออกไป ถือว่าเป็นโอกาสอันดีในวันนี้ในการที่เราเห็นฝนหยุดตกบ้างแล้วพอจะมีแสงแดดนิดหน่อยเราก็เลยจะทำการ เอาลูกทุเรียนลูกนี้ ลองไปทำการบ่มก่อนหน้านั้นเราทำการตัดไปแล้วสองลูกที่อยู่ข้างบนนั้นนะครับเราตัดไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าคือห้าวันที่แล้วเราเอาไปบ่มปรากฏว่าลูกที่หนึ่งสุกไปแล้วส่วนลูกที่สองก็คาดว่าน่าจะสุกในสองวันข้างหน้าส่วนลูกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการตัดลงไปบ่มเลยนะครับ น้ำหนักของลูกนี้ก็น่าจะประมาณสี่กิโลกว่าๆเมื่อเราทำการตัดแล้วนะครับเราจะทำการเช็คดู ยางที่อยู่ตรงขั้วนี้เอาลิ้นแตะดู โอเคครับเวลาเราแตะดูแล้วปรากฏว่ามีรสหวานนิดๆนะครับทีนี้เราก็จะทำการเอาไปบ่ม ตอนที่เราทำการเคาะดูที่เปลือกนี้ก็ปรากฏว่าเสียงของเขาไม่แน่นเหมือนเหมือนเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ การที่เราเคาะดูแล้วเสียงของเขาไม่แน่นนี่เอ่อก็แสดงว่า ภายในนั้นเขาเริ่มหลวมแล้วนะครับเหลือเพียงแสงแดดเท่านั้นนะครับในการที่จะมาช่วยให้กระบวนการสุกของเขารวดเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีแดดมันก็เลยทำให้กระบวนการสุกของเขาช้าไปนะครับ เราก็จะทำการตัดลงไปบ่มดีกว่านะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ก็มีอายุเข้าปีที่แปดแล้วนะครับ ปีนี้ติดลูกทั้งหมดสิบสองนะครับตัดไปแล้ว สองวันนี้ตัดอีกหนึ่งก็จะเหลืออยู่ ประมาณเก้าลูกนะครับ ทีนี้ ลูกทุเรียนเหล่านี้เมื่อเราทำการบ่มแล้วนะครับเราก็จะทำการผ่าให้ เอฟ ซี ได้ดูเป็นระยะระยะว่าลักษณะของเนื้อจะเป็นอย่างไรรสชาติจะเป็นอย่างไรซึ่ง เอฟ ซี หลายคนก็มีความสนใจอยากจะดูสภาพเนื้อของทุเรียนนะครับ เนื่องจากว่าเราดำเนินการนำเสนอเพื่อนมาตั้งแต่โน้นนะครับเริ่มที่จะออกดอกจนมาถึงวันเก็บเกี่ยวและก็ ไปถึงวันที่เราแกะเนื้อให้ท่าน ผู้ชมได้ดูเดี๋ยวเราจะทำการนำเสนอไปเป็นระยะนะครับโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ